สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
วัด
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้พวกเรา นะครับจะไปโรงพยาบาล ไปเอาไปรับรองแพทย์ให้กับบูบูเนาะนะครับ อ่ะเธอถือให้แดด นะ อ่าคุณหมอเขานัดนะครับรับใบรับรองแพทย์นะครับสำหรับบูบูเนาะเพราะว่า เพิ่นหยุดเรียนไป นะครับห้าวัน หยุดเรียนไปห้าวันก็เลยต้องไปเอาใบรับรองแพทย์นะครับ เอฟ ซี อ่า อยู่ที่โรงพยาบาลก็ระยะทางก็ประมาณ ห้าหกกิโลนะ เอฟ ซี นะครับห้าหกกิโลนะครับ คือโอ้ ทางบ้านเรามีโซล่าเซลล์เลยเว้ยไม่ได้ออกมาหลายวันเออ
ตรงไหน
นี่ไง
เอาเหรอ
นี่ไง
เสาร์นี้เหรอ
เออ
เออ ไม่ได้ออกมาซื้อของก็เลยไม่รู้
<laughs> เออไม่ได้ออกมาห้าวัน
<laughs>
เจอสิ่งแรกเลยที่เปลี่ยนแปลงก็คือมีเสาโซล่าเซลล์ โอ้ เออจะได้เลี้ยวง่ายๆหน่อยบ้านเราทีนี้มันมืดเนาะ
ครับ
ทางมันมืดนะ
ใช่
เอฟ ซี ขอบคุณหน่วยงานนะครับที่มาติดตั้งให้เนาะขอบคุณนะเราไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่ากลางคืน จะเลี้ยวเข้าตรงทางเข้านี่โห ต้องต้องจำทางไว้ดีๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าไม่มี สัญลักษณ์ไม่มีป้ายเลยนะครับ มีไฟแล้วก็โอเคเลยเยี่ยมมากนะครับขอบคุณทีมงานหน่วยงาน อ่าที่อ่าออกมาติดตั้งให้เนาะนะครับ อ่าตอนนี้พวกเราก็ ใช้รถคู่ใจในการ นะครับเดินทาง ไปรับ ใบรับรองแพทย์เนาะอีก ทุกท่านนะครับนะ ก็พาดูบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยเนาะ เอฟ ซี นะครับผม วันนี้รถเยอะวันนี้วันวันอะไรเอ่ย
วันนี้ วันเสาร์
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์รถเยอะหน่อย เออ
วันเสาร์วันที่เท่าไหร่ทำไมรถเยอะ
เสาร์ที่สาม
นาน
ไปตลาดนัดเออ
ตลาดนัดวันนี้นะ เออ เป็นวันตลาดนัด เดี๋ยวเราก็แวะหาดู
อ่าอ่า
ไอ้ต้นไม้ดีกว่าเนาะ
โอเค
ได้ไหม
ได้นะ
เนาะเอาไว้ปลูกเพราะว่าหน้าฝนมันกำลังมาแล้วนะครับ ใส่มงใส่แมสด้วยนะ นะเพราะว่า เราจะเดินตลาด ลืมเลยนะเนี่ยลืมเลยว่าเป็นวันตลาดวันทุกทุกวันที่สามของเดือน
เออ
อยู่อำเภอกุสุมาน เอฟ ซี นะครับจะมีตลาดนัดประจำเดือนนะครับเป็นตลาดนัดใหญ่เลยนะครับ ของของอำเภอนะ ทุกวันที่สามของเดือนนะครับ โอ้โชคดีเลยเดี๋ยวเราไป หาเลาะดูต้นไม้นะครับหาเลาะดูต้นไม้สักต้นสองต้นเนาะตลาดนัดละต้นสองต้นนะครับ
อ่า
ไม่ต้องเยอะนะครับปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกเดือน เดี๋ยวมันก็เต็มสวนเต็มป่าบ้านเราเองเนาะ นะ โอ้โห รถแมคโครน้อย
ว้าวแมคโครน้อย
เอารถเยอะนะเอา ยังไงก็ขอฝากไว้ทางนี้ดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดนัดดีกว่าเนาะ
จ้า โอเค
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ